กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft ใน อี พี ที่ สิบสามนั่นเอง เย้ ในที่สุดเราก็รอดจากการโดนแบนช่องสักที
ขอขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเลขสิบสามก่อนนะครับ เพราะว่าเลขสิบสามเนี่ยเป็นเลขที่เป็นเลขที่โชคร้ายเพราะว่าถ้าเรากลับ กลับด้านมันเนี่ยจะกลายเป็นคำว่าผีแค่นี้แหละครับคำอธิบายของคำว่าเลขสิบสามทุกคนก็รู้สาเหตุแล้ว
ที่ผมโดนแบนก็เพราะว่า อายุผมมันต่ำกว่า อายุผมมันน้อยนะ เขาก็เลยทำการแบนช่องผมทิ้งแล้วก็ ทิ้งคำท้ายไว้ว่า ห้าม ไม่อนุญาตกลัวผมจะดันด้นหามาได้ เป็นเพราะผมรู้สาเหตุนะ เพราะว่าก่อน อี พี สิบสาม ทุกครั้งมันจะต้องเกิดปัญหา คือ อี พี สิบสาม ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำตลอดกาลเลยนะ เพราะว่า นั่นแหละ ภาพเนี่ยมัน โอเค ภาพก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ซึ่งในคลิปนี้ถามว่าผมจะมาทำอะไรอะเหรอ เอ้ยพี่ ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสร้างหมู่บ้านกันนะนะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาไลฟ์สดแล้ว ไม่ใช่ดิอีกนานเลยตอนนี้เพิ่งห้าโมง โอเค อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็ต้องมีไม้นั่นเองเดี๋ยวเราขอตัดเดี๋ยวผมขอตัดไม้ โอเค เมื่อเราตัดไม้เสร็จแล้ว เราจะทำการ ไปเอาเจ้า ไปทำการเอา เราจะตัดขน เราจะไปเอาขนแกะก่อน โห ได้สแต็กหนึ่ง ครับได้สี่เตียง ที่จริงผมมีเตียงอยู่บนหลังคาบ้าน อีกสามเตียง ครับมาเลย ปุ้ม เรียบร้อยฮะ ไป เราจะไปทำการ สร้างบ้านกันตอนนี้เกมเริ่มจะกลับมากระตุกแล้ว บ้านเราเนี่ยจะสร้างมาตั้งแทนที่บ้านหลังเก่าเราเลยนะ นี่เราจะสร้างบ้านเป็นขนาดประมาณนี้นะ คือนอนได้สามคนแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าซอมบี้มันจะมาตกนะ เพราะว่า ผมส่วนมากผมจะปรับเป็นโหมด เอฟโคือโหมดโหมดเดินแล้ว วางไปปุ๊บ ซึ่งหมู่บ้านของพวกเรานั้นเนี่ยก็จะแบบว่าสร้างให้แมวมันเกิดแบบเนี้ย คือมัน เราเวลาเราจะตามหาแมว มันก็ไม่ต้องเดินไปไหนไง เราเดินไปโซนแรกของหรือไม่ก็ หาแถวบ้านเราตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าบ้านแบบ นี้นะจะทำให้เป็นอย่างนี้ แล้วเราจะ เราจะทำการ สร้างแค่สองหลังไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสสร้างอยู่เดี๋ยวก็มาสร้างเพิ่ม ตอนนี้ ไหนๆเนี่ยมันเป็นแนวแคมปิ้งแล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำการสร้างบ้านแนว สร้างแคมป์สร้างแบบว่าตรงกลางเนี่ยเป็นแบบว่า แบบว่าแคมป์ไฟอะไรอย่างนี้ นี่เราจะสร้างแคมป์ไฟแบบว่าที่เอาไว้นั่งแบบตรงกลางแบบว่า ถ้าใครไปตั้งแคมป์ก็จะรู้แหละ ต่อไปก็แคมป์ไฟ เอาไปเอาแคมป์ไฟ เอาถ่าน ไม่มีถ่าน แบบถ่านหายไปไหนหมด ของอาหารกล่องอาหารไม่มีแล้ว ไม่อยากเผาไม้อะ โอเคมันไม่มี เอามาแค่ก้อนเดียวก่อน โอเคเสร็จแล้วก็มาครับ แคมป์ไฟ เริ่มเรียบร้อยเราได้แคมป์ไฟแล้ว ส่วนเต็นท์ที่สองอาจจะเป็นแบบว่า ส่วนอันที่สองน่าจะเป็นแบบว่าพวก เป็นแบบว่า พวกขนแกะอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม้มันเปลือง นี่ ร้อย เกมเกมเรื่องเกมค้าง นี่ไงเราติดแล้ว แล้วเราก็ค้าง ผมบอกว่าเลยว่าอยากกัดหลุดแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเลยดีกว่า อาหารที่มันเยอะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น potato potato เนี่ยเยอะสุดเลย เราจะทำการเอา potato เนี่ยมาให้เจ้า พวกวิลเลเจอร์กัน เอาไป เอาไหม คลิปนี้ก็เพียงแค่ว่ามาสร้าง ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาดูกันด้วย ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เย้